นี่ฮะนะเจ๊ฮะเรานี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม rov นะครับ วันนี้อยู่ผมในตัวเทวนานะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตามพี่ PJYGamer นะครับ <coughs> ในคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นคลิปที่ผมไปดูมาแล้วเขาก็เล่นแบบยิงรัวยิงเร็วยิงแรงนะฮะ คือเรียกได้ว่า จี๊ดนะฮะ <coughs> มา โอเค ผมก็ได้ทำตัวละครนะครับ คือได้จัดเซตจัดอะไรให้มันตรงตามในคลิปพี่ PJY แล้วนะครับ คือถ้าใครอยากรู้ว่าออกยังไงอะไรยังไงก็ไปติดตามได้นะครับ ที่คลิปพี่ PJYGamer เลยนะครับ โอเค แต่เรามาลองรีวิวดูซิว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเก่งมากอะมาลองเล่นกับของแบบพวกคนที่เขาเล่นเก่งๆเนี่ย เราจะเล่นได้ไหมนะครับ อยู่กับผมในโหมดธรรมดานะครับ <coughs> จะได้เล่นไหม ตอนนี้นะครับ ไม่มี support อีกแล้ว คลิปนี้จะได้ไหม ไม่มีใครมา sup ฉันเลยอ่ะเปิดเสียง ทำอะไรอ่ะ ถ้าผมไปเหยียบแล้วผมจะกลับบ่อปะ <laughs> แมนมันฟรีเลยคือข้อเสียเซตนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เอ่อ แรงก็จริงครับ แต่ว่าจะบางมากๆนะครับ บางมากแบบบางมากเลย โอเค โอเค ได้คิวมาถือว่าโอเคครับ เพื่อนเล่นดีอยู่ เพื่อนเล่นดีมาก กลับบ้านเลย ฟาเรนมา โอ้ย มวยวัดกันว่ะ วัดเชิงมวยว่ะ เจ็ดประจันบานเว้ย โดนว่ะ นี่ โอ้โห เสียดาย ซอย ซอย ซอยครับ เรียบร้อย เอาสตาร์ทต่อ อืม ซอย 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 ใครมา ว้า เรียบร้อย คือทำไมคนสมัยเนี้ย เวลาแบบ มี carry แบบตัวที่แบบโหดๆแบบไม่ค่อยสับ ไม่เข้าใจนะครับ คือตะกี้ผมก็แบบ เออ จะไปช่วยตีไอตัว ตัวมันชื่ออะไรอะ ไอลูอี้ใช่ไหม แล้วมันก็กด ulti แล้วเพื่อนมันก็ warp มา อันนี้คือผมก็แบบ เออ ขอแบบพูดก่อนนะ แบบกันแบบคนบอกว่าผมแหลมนะครับ แต่แบบคือบางทีอ่ะ คือบางคนเนาะ ผมไปดูบางคนนะครับ เขาพูดแบบประมาณว่าไม่จำเป็นที่ต้องเลี้ยง carry นะครับ แต่สำหรับผมนะ สายผมนะครับ คือสายผมเนี่ยคือจำเป็นที่ต้องต้องการคนมาเลี้ยงนะครับ ไม่งั้นผมเล่นไม่ได้นะครับ โอเค ตาย ถ้าไม่มีคนมาเลี้ยงคือผมก็ไม่เกิดนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นสายแบบ ตัวผมฟรีอ่ะ ตัวผมต้องฟรีอ่ะ ผมจะทำ damage ให้มากที่สุดอ่ะ แต่แบบ ไม่มีใครมาเลี้ยงผมเลยอ่ะ เข้าใจไหม แล้วคือสายนี้มันจะแบบแบบไม่เหมือนกับ อ่า ตอนที่ อ่า ของที่ผมเล่นนะครับ คือสายนี้คือบางมากๆนะครับ คือบางแบบบางเลยแหละ โอเค ฮะ โอเค เดี๋ยวมีคน warp มาแน่นอน โอเค แวน warp มาก็โดนดิครับ ก็โดนดิครับ โดนดิครับ จังหวะนี้ โอเค กลับบ้าน เอ้า ไอ้นั่น บ้านก็แตกเลยครับ อย่างนี้ โอเค จะได้ยิงคาร์บอนอ เราเริ่มเร็วละ เริ่มเร็วแรงทะลุนรกละ เฮ้ย เอา ตกใจคิดว่ามี อันนี้มันคือกับระเบิด อยู่ด้วย อยู่ด้วยกันสองคน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอเค วาร์ปไปแล้ว โอเค ไม่เอาเนาะ แล้ในป่าระวังนะ โอเค แล้ไปนู่นแล้ว โอเค แล้ตาย แล้เราดุอยู่นะ แล้เราค่อนข้างดุ ฉี่คือป่ายใช่ป่ะ โอเค ใช่ จำไม่ได้ โอ้ย โดนใบ โอเค ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะซอยถี่แล้ว ใกล้ยิงรัวยิงเร็วยิงแรงแล้ว <laughs> ตอนนี้ อันนี้ปาไปอย่างนี้มันจะไม่เห็นจริงๆเหรอ อืม โอ้โห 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 เรียกได้ว่ารัวเร็วแรงทะลุนรกนะครับ กดใจให้เลย <laughs> สติกเกอร์อะไรอะ น่าจะเป็นสติกเกอร์อลิสเนี่ยตะกี้ ต้องเลี้ยงผมนะ ผมเกิดแต่ผมได้เล่นเลยนะเนี่ย สติกเกอร์ โอเค ไม่มีใครเดินมาเนาะ คิดว่าจะมีคนอ้อมมาแต่ไม่มีเราก็จัดเลย ทำไปแล้ว มูลาดว้ามา โอ้โห ว้ามาหมดเลย มันว้ามาหมดเลย โอ้โห นัดหนึ่ง เจ็บๆ จุกๆ เอา โอเค แล้วมันก็จะเจ็บเจ็บแตกมันจะพุ่งมานะครับ โอเค ไม่พุ่งมาเราก็ รีบมานะเพื่อนรออยู่ มังกรมังกรมังกรโดนแล้วล่ะมังกรมังกร โอเค โอเค วิ่งวับแล้ว อย่า จะซอยถี่แข่งกับฉันเหรอ เฮ้ย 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 ว้าว เหนียวโอ้โหกันไม่ได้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  อย่า โอ้กันไม่ได้แล้วกันไม่ได้ถอยเลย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  กันได้ปะ กันได้ไหม ไม่กลับแล้วกันตายก็ตายมา โอเค โอเคเลื่อนกลับมาละ กลับมาเป็นเหมือนเดิม เดินมาก็ได้เสียครับ เอา จะยิงเพื่อนโอเค โอ้ยอันติแล้วถอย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  อันติแล้วก็หนี แค่นั้น พุ่งไปเลย พุ่งไม่ได้นี่หว่าถ้ามันอันติมันจะไอ้นี่ ถ้ามันอันติมันจะล้างสถานะ เราวิ่งสุดจัดจะสุดถึงบ้านอะ สองคนน้องวัวเขาทำอะไรกันเนี่ย โอเคตีดาร์กได้เขาน่าจะไปเอามังกร โอ้ปล่อยกลางเลยเหรอเพื่อน ไม่มี ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน โดน ซอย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  มาให้ซอยหน่อย มาให้ซอยหน่อยครับผม มูราดนี่ต้องหาตัวมูราดให้เจอ หาไม่เจอเราจะตายเองสโลไม่โดนด้วยเพื่อนต่อยเป็นตรงนู้น ทำไงต่อ ครับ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 ปาดเถอะครับ ไม่พร้อมสัก skill อะตอนนี้ เราขอเลือดได้เปล่า ขอเลือดได้เปล่า ขอเลือดได้เปล่า คลิปเล็กคลิปเล็กจะไปตีคลิปเล็กครับผม <coughs> กลับเลยกลับเลย เวลาพุ่งมา มันพุ่งมา ถอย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  มันพุ่งมา โอเค ฉีเปิดละ ตามดิ รออะไร ตามดิ รออะไร แล้แล้ในป่า แล้ในป่า แล้ในป่า แล้แล้ในป่า แล้ในป่า เออ มูราหายไปอีกแล้ว ไม่โดนเลยเว้ย เจ็บ โอ้โห มันไม่ยิงอ่ะ ตัวผมมันไม่ยิงเลยอ่ะ กูแน่นอน กูแน่นอน โอ้โห ช่วยไม่ได้ว่ะ ไปก็ตายจริงๆนะ เขาเริ่มได้เล่นแล้วอะ อืม ดูป่าด้วยนะ เช็คป่าด้วย โอเค โอเค ไอยูมันจะเดินมานะครับ ไอยูอีอ่ะ มันจะเดินมาเปิดอันตินะครับ เราก็ดักเล่นนะครับ ซุ่มโป่ง ชื่อกูตายแน่เลยวะ เกือบ หลบ โอเค โอเค <coughs> ค่อนข้างที่จะรัวเร็วแรง แต่ว่า <laughs> ผมเล่นไม่ได้ตอนนี้ คือ เล่นไม่ได้อะ มันไม่มีตัวแทงให้อะ คือถ้ามีแท้ง มีเทน มี โตโร่ มีไอ้พวกตัวหนาๆแทงให้อย่างเงี้ย มันยังจะได้ไง แต่นี่ไม่มีเลย ไม่มีใครแทงให้เลย สตันช่วย สโลโดน ไม่โดน ฟรีอยู่ จะตาย มาดิ มาสิ เอ้า ใครเขาไปตาย โอเค ไหว ได้ฟรีก็ไหวแล้ว ดูดิ ดูซอย ดูพี่ซอยน้อง อืม จบเกม <laughs> จบเกมแบบงงๆ มันก็ซอยไวอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเลยอะ คือเราแบบไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเลยนะครับ คือไม่มีตัวแทงให้เราฟรีอะ แค่นั้นแหละ เราก็ไปฟรีไม่ได้ เพราะว่าฝั่งนู้นมันเป็นตัวล้วงแล้วมันล้วงเราแน่นอนครับ โอเค คลิปนี้ขอจบไว้นี้แล้วกันนะครับ ครับ ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ เอ่อ มีช็อตไฮไลท์แบบโหดๆเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ โอเค ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ของพี่ PJYGamer นะครับ คือแบบว่าแรงจริง แล้วก็รัวจริงๆนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าเขาออกของยังไง จัดของยังไง ก็ไปดูจากคลิปพี่แกเลยนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากที่มารับชม บ๊ายบายครับผม